สวีดาวและสวัสดีนะทุกคน สวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกคนเลยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปเล่นเกมการเดินทางสู่ความมั่งคั่งแค่ชื่อแม่งก็รู้สึกว่าวันนี้เราจะรวยใช่ปะแค่ชื่อก็ฟังดูเหมือนจะรวยใช่ปะแต่ไม่รู้ไงอะไรก็เกิดขึ้นได้กับสล็อตเว้ยจะบอกว่าวันนี้ข้าวผัดใช้เงินลงทุนสำหรับเกมนี้เยอะอยู่นะเยอะพอสมควรนะคะ 5,000 บาทนี่ก็คือเยอะมากอะจะบอกว่าข้าวผัดไปเล่นเกม Wild Bounty Showdown แล้วผัดแตกมาแต่แอบเสียดายตรงแอบเสียดายนิดนึงทุกคนแอบเสียดายตรงที่มันแตกแสนเลยทุกคนเกมนั้นคือผัดแตกแสนแตกแสนเนอะแต่ข้าวผัดไม่เลิกไปเพอเจอร์ไงความบ้าความหน้าเลือดนะเลือดขึ้นหน้าไม่ใช่หน้าเลือดความเลือดขึ้นหน้าไปกด bet 2,000ทุกคนจะบอกว่าไม่ได้กด30หมุนด้วยรอบนี้ไม่ได้กด30หมุนด้วย กดไปเลยทุกคน50หมุนแล้วยังไงเจ็บหนักจากแสนกว่าลดลงมาเหลือ40,000วืดเลยทุกคนหน้ามืดเลยโอเคอันนี้ก็เลยแบบเติมสัก 5,000 แล้วกันเดี๋ยวลองมาเล่นเกมนี้เกมนี้ด้วยความที่มันเข้ารู้สึกว่ามันเข้าผัดว่ามันเข้าฟรีเกมง่ายนะแต่ว่ามัน เวลาเล่นอะเวลาเล่นข้าวผัดว่าสำหรับข้าวผัดมันเข้าฟรีเกมง่ายเว้ยทุกคนแต่มันไม่แตกมันเข้าจริงแต่มันไม่แตกอะนี่เราข้าวผัดลองกด bet 45 บาทไป30หมุนนะโอเค75 บาท นั่นไงกูว่าแล้วทุกคน เลือกเกมผิดชีวิตเปลี่ยนไปเนี่ยเลือกเกมผิดชีวิตเปลี่ยนไปเนี่ยไม่ได้แล้วไม่ได้เด้อ มาทุกคนเฮ้ยเอาละแอบลุ้นแอบลุ้น แอบลุ้นเอายังไงอะเอ้าทุกคนแล้วคือหายไปแล้วนะ คือหายเอ้า67 บาท 83โอ้โหทุกคนกว่าจะไหลได้ทีนึงนะกว่าจะโอ้โหดูดิ39 บาท ปัดเหงื่อแป๊บนะขอปัดเอ้าตกใจอุ้ยตกใจแรงด้วยนึกว่า scatter ไม่เห็นทั้งทางเหมือนกันเว้ย มาเป็นเพลงก่อนแล้วกันนะใจให้ใจมันชื้นหน่อยทุกคนให้ใจมันชื้นหน่อยไปอีก30หมุนไปมันต้องไปอ่ะทุกคน โอ้โหไอ้อ้วนแม่งวิ่งปุยปุยมากเลยทุกคน วิ่งไม่จ่ายด้วยวิ่งอย่างเดียวเลย อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวถ้าไม่แตกเนี่ยจะทุบให้หลังแอนเลยนะอ้วนนะอ้วนนะ24 บาท จ่ายน้อยจัง ปัดเหงื่อก่อนนะขอปัดเหงื่อแป๊บนะ โอ้โห15หมุนเฮ้ยทุกคนไม่ได้เรื่องเอาละคือหายไป 1,400แล้วเนี่ยสำหรับเกมเนี้ย คือหายไปแล้วนะ 1,400อะอะไรอะ ไม่มีดอกใหญ่ด้วยอ่ะดอกนี้เท่าไหร่เฮ้ยดอกนี้229ถ้าใบเหมือน ขอบคุณนะไม่ได้ต่างกันเลยไป30อีก30หมุนโหฟรีเกมนี้ปะวะแอบลุ้นนะไม่มีเลยทุกคนไม่มีให้ลุ้นเลย scatter มา2ตัวบ้างเปล่ายังไม่เห็น scatter มา2ตัวเลยเนี่ย ทีนี้ที่มันโหดร้ายก็เท่านั้นโหดร้ายจริงโหดร้ายเวอร์แล้วเพลงแม่งโคตรตอกย้ำเอาดิเอาดิ เอาดิ14หมุนโอ้โหทุกคนหายไปแล้วทุกคนหายไปแล้ว2,000หมดเหรอจะหมดไม่ได้นะเอา45 บาทแล้วกว่าจะจ่ายโอ้โหทุกคนดูดิเฮ้ยนี่เติมมาตั้ง 5,000 นะสำหรับเกมนี้ เนี่ยจริงๆนะการเลือกเกมก็มีผลกับชีวิตตัวเองเหมือนกันนะ การเลือกเกมก็มีผลกับสถานะการเงินของตัวเองเหมือนกันเฮ้ยทุกคน bet 45 บาทแม่งยังไม่ไหลเลยอ่ะเอา bet 30ก่อนกันนะไปค่ะ bet 30สัก50หมุนแล้วกันนะไป หุยไอ้อ้วนวิ่งอย่างเดียวเลยอ้วนจ๋าอ้วนจ๋า อ้วนจ๋าอ้วนอ้วนจ่ายให้ด้วยดิอ้วน โอ้ทุกคนการเดินทางสู่ความมั่งคั่งใครมั่งคั่งวะเอาจริงเอาจริงใครมั่งคั่งเนี่ยเริ่มกลัวนะเริ่มกลัวเอ้า ทุกคนแปลกๆแล้วนะ รู้นะรู้ทั้งรู้นะ รู้ทั้งรู้แต่ก็ยังไม่หยุดนะ เนี่ยความติดพนันนะทุกคนนี่ไงรอบนี้ต้องลงแล้วนะลงแล้วนะขอร้องเอ้ย ทุกคน เจ็บจี๊ดเลยไปแบบเลยไปแบบ เอาดิโอ้โหทุกคนน่าเกลียดจริงน่าเกลียดเกิน เอาเฮ้ยเอาแบบ30เข้าเงินรางวัลก้อนโตอ่ะเอาละเท่าไหร่อ่ะขอปล่อยไหลนะ703 บาทเอาดิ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  แต่น้ำลายขึ้นมาแล้วทุกคนกลับมาละกลับมาละตามทุนก่อนขอตามทุนอีก1,100 1,100เฮ้ยทุกคนการเดินทางสู่ความมั่งคั่ง เริ่มกลับมาเริ่มกลับมาหรือว่า bet ใหญ่ไม่แตกหรือเราควรปรับ bet เล็กอ่ะ bet 30อีก18หมุนเดี๋ยวเราปรับลงกันดีกว่าเราลองปรับลงเป็น bet 15 บาทซิมันจะกลับมาได้ไหม บางที bet ใหญ่บางเกมอ่ะ bet ใหญ่ๆมันไม่ค่อยแตกเว้ยทุกคน bet ใหญ่ๆมันไม่ค่อยแตกขนาดว่าขนาดที่แบบไปเล่นเกม Wild Bounty Showdown อ่ะ bet 2,000ไม่แตกเลยโอ้โหแบบแล้ววืดเร็วมากทุกคนแบบวืดหน้ามืดเลยทุกคนวิ่งเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมมา โอ้โหเราควรปรับลงจริงๆแหละทุกคนไป50หมุนนะ50หมุน bet 15 50หมุน เนี่ย ดูความว่างเปล่าจริงๆตอนนี้นะคะ มาอุ้ยทุกคนอะไรกันเนี่ยก็เลยไม่จ่ายเลยอะสำหรับเกมนี้เลือกเกมผิดชีวิตเปลี่ยนเฮ้ยตอนแรกข้าวผัดเคยมาเล่นนะแล้วมันก็ฟรีเกมง่ายก็แบบพูดกับเพื่อนเพื่อนข้าวผัดเห็นว่าข้าวผัดอะมาเล่นเกมนี้ใช่ไหมเพื่อนบอกว่าเกมนี้นี่ว่ามันแตกยากนี่ก็เลยบอกแต่ข้าวผัดอะเข้าฟรีเกมมันนั้นอะ3ตาติด3รอบติดข้าวผัดก็แบบ ทำให้เพื่อนเห็นว่าเอ้ยของกูก็เข้าฟรีเกมของกูนะถึงมันไม่เข้าของมึงอะแต่นี่ไงอุ้ยโอ้ย เท่าไหร่พูดเท่าไหร่500ถึงไหมถามไม่ถึง452 บาท ใจฉันทำลายเกินทุกคนทำลายจิตใจเกิน19หมุนได้15 บาทอุ้ยทุกคนยังไงก็แอบตามทุนเบาๆอยู่นะตามทุนเบาอยู่นะ 2,500 นะคะ 2,500ไม่ต้องห่วงเลยไม่ได้ให้เธอทดแทนใครแค่จ่ายให้หน่อยเนี่ยแค่จ่ายให้หน่อยมันยากมากเลยเหรอเอ้าทุกคน ของจริงยากจริงตึงจัด ทุกคนแม่งไม่ได้อะเอาจริงๆป้าไม่ได้อะมันไม่ได้จริงๆขอไป bet 60เลย bet 60เลยรู้ทุกคนข้าวผัดรู้ ให้มันวัดมันต้องวัดทุกคนสล็อตมันต้องวัดนะคะ ไม่วัดแต่มันนั่งจ่องๆอยู่มันไม่ได้เด้อมันไม่ได้นะทุกคนมันต้องวัดเลยเฮ้ยฟรีเกมเขาไม่มีจริงๆหรอเอาทุกคนนี่ถ้าเธออ่ะ 1,700เนี่ย 1,700 bet 60เนี่ย ยังไงถามจริงเอ้ยอุ้ยตกใจเห็นทองทองนึกว่าเป็น scatter ตลอดเลยสำหรับเกมเนี้ย มา เหลือ1,500แล้วนะ ไม่เป็นไรค่ะฝากใหม่ หมดก็เติม หมดก็เติมบอกเลยเคยกลัวที่ไหนอ่ะ เอ้ยทุกคนใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบฝากกดถูกใจกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเฮ้ยเราเหลือ880อ่ะ เหลือ880อ่ะยังไงอ่ะ ขอไป30แล้วกันทุกคน นึกว่าจะแน่โอ้โหปรับลงว่ะทุกคนขออนุญาตปรับลงเถอะนะเราจริงๆให้มันยืดระยะเวลาไปหน่อยคือมันไม่เข้า free game เลยคือมันยังไม่เข้า free game ให้เข้าเลยไงทุกคน ไม่แน่เดี๋ยว30ไม่แน่เดี๋ยว30มันจะเข้า free game ให้ก็ได้นะหวังลมๆแรงๆปะโอ้โหแล้ว scatter คือมาสองมาสองอ้าวเนี่ยดูมัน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 ถูกไหมถูกไหมขอบัตรทุบหลังหน่อย จะทุบเรียงตัวเลยทุบเรียงทุบไปอ้วนนี่ก่อนเลยใส่อิ๋วใส่อิ๋ว การเดินทางสู่ความมั่งคั่งแม่เอ้ย ทุกคน5หมุนสุดท้ายไปต่อดิรออะไรอ่ะเหลือตั้ง480เหลือตั้ง480รออะไรอ่ะทุกคนวัดไปเลยมันต้องวัดอ่ะ วัดหมดก็เติมนะคะหมดก็เติมไปหมดก็เติม ไม่แน่มันอาจจะมาท้ายพายุก็ได้ลงเหอะวินาทีนี้ขอร้องเพื่อนเพื่อนจ๋า นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้โหน่าเกลียดโคตรโอ้โห มาได้เท่าไหร่ถามจริงต่อชีวิตไปอีกดิ500 450อุ๊ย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 เกิน763เอาสิขึ้นมา 1,000 แล้วนะเอาล่ะทุกคน มาได้ว่ะทุกคนมาได้ว่ะเอาดิเอาดิ1,094ไปต่อว่ะทุกคน50หมุนมาลุ้นกันนะคะเหลือ30อุ๊ย ไม่น่าเกลียดแต่ก็ไม่สวย ไม่มีอะไรดีเลยเอาวินาทีนี้มา924อุ๊ยแรงแรงมากสำหรับเกมนี้นะเกมนี้แรงมากบอกเลยทุกคน 38หมุน824มันต้องวัดบอกแล้วนะสล็อตมันต้องวัดทุกคนมันต้องกล้าปรับ มันต้องกล้าปรับเว้ยไม่ปรับมันไม่แตกทุกคนนี่ขนาดปรับแล้วแม่งยังไม่แตกเลย <laughs> เอ้ยนี่ปรับแล้วมันยังไม่แตกเลยอ่ะเอาดิเอาดิเอาดิเหลือ567อ่ะมาสี่อีก24การหมุนอะไรจะหมดก่อนระหว่างเงินกับหมุนระหว่างเงินกับหมุนอะไรจะหมดก่อนรู้เรื่องให้รู้เรื่องทุกคนให้มันรู้เรื่องหมดก็เติมเท่านั้นเท่านั้น อย่ามาพูดอย่ามาอู้หืออู้สองตัวสองตัวสองตัวตลอด ไม่ต้องมาก็ได้นะถ้ามาแบบนี้ไม่ต้องมาวันหลังไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมาให้เห็นจะดีที่สุด50 บาท ไม่ต้องมาให้เห็นดีที่สุดแล้ว มาอีก7หมุนเฮ้ยเอาว่ะทุกคนระหว่างหมุนกับเงินหมุนหมดก่อนนะหมุนหมดก่อนนะเอาสินี่ไงแล้วเหลืออีก167 บาทเนี่ย อ่ะนี่ไงไปต่อยังไปต่อได้ค่ะไปต่อได้10การหมุน ก็ให้มันรู้เรื่องนะทุกคนให้มันรู้เรื่องให้มันจบจบแล้วให้มันเจ็บแล้วก็ให้มันจบเจ็บแต่จบไม่จบก็เติมทุกคนแค่นั้นแค่นั้นไม่จบก็เติมโอเค หมดแหละหมดจริงหมดของจริงสำหรับเกมการเดินทางสู่ความมั่งคั่งนะคะซึ่งหนูไม่ได้ใช่คนมั่งคั่งเว้ยรอบนี้หนูไม่ใช่คนมั่งคั่งโอเคทุกคนใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วฝากกดถูกใจกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะส่วนใครกำลังมองหาเว็บก็ฝากเว็บออโต้เมตาเบ็ดไว้ด้วยนะจะบอกว่า คลิปนี้ก็ผัดเสีย แต่ว่าคลิปก่อนก็ผัดได้มานะคะ มันก็การลงทุนนะเนาะทุกคนมีได้มีเสียนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าอยากรู้ว่าคลิปหน้าผัดจะเล่นเกมอะไรก็กดติดตามไว้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนส่วนใครกำลังหาช่องทางก็อย่าลืมนะ เขาแบบทิ้งช่องทางการสมัครไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ Auto Meta Bet ฝากเครดิตไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทุนเทนะทุกคน 1 บาทก็ฝากได้แล้วนะคะ เว็บที่ดีคือเว็บที่มีหน้าเว็บชัดเจนนะ ไม่ผ่านเอเย่นทุกคนมีระบบฝากถอนอัตโนมัติ มีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมง ยังไงก็ฝากไปด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ